นกมิ้นนะ นกมิ้นขายไปก็ผลงานเขาเป็นไงบ้างพอพอจะ
เก่งครับพี่
สืบสืบ
ก็ไม่เกินเจ็ดแปดรอบมันเข้าเลยผูกนอกเลยนะ
ที่บอกอ๋อที่บอกว่าไม่เกินเจ็ดแปดรอบนี่ใช่ไหม
เข้าเลย
อืมบานนอกอะเนาะ
มันผูกหลานจริงนั่นเลยนะ
อืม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 
หลานซ้อมมันก็เก่งหลานจริงก็เก่ง
การซ้อมเนี่ยเก่ง
เจ็ดแปดรอบมันเข้าเองเลย
เออเนาะ
บัตักมันต้องลงมากลงแค่จิ้มนั่นแบบ
เลอ ไปเองเลยใช่ไหม
งัวบดจะเข้าพี่ชนะนะ
เลอ
มันเข้าของมันเองงัวมันรู้นะ
เลอ มันรู้เนาะ
มันได้มันถ้าลองต่ำๆมันอดนั้นหน่อยนะมันเข้าบวะเลย บับเลย
เลอ
ครับ
โอ้เนาะ
ไหวออกไหว
เออเนาะ โอ้นกขมิ้นตอนนี้ก็ไปที่ไปเป็นรุ่นรุ่นใหญ่ไปแล้วเนาะ
ไปอยู่คูบัวอยู่คูบัวครับ
อยู่คู่บัวใช่ไหมทุกวันเนี้ย
ครับคูบัวเมือง
อื
ครับ
มอืมอืมอืม เออเนาะแล้วก็แล้วแล้วมีตัวไหนอีกที่ว่านอกจากไอ้นกขมิ้นที่ว่าที่
ก็มีพวกไอ้ขวาง
ไอ้ฟาง
ไอ้ขวางมันอยู่ทางเพชรมันขายพวกเพชรไปมันขายไปหมื่นเจ็ดพวกไอ้พวกร้านจริงแพ้รอบแพ้คนนึง
อืม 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 อืม
ชนะคน
อืมขายไปนานอย่างตัวเนี้ยไอ้ฟางเนี่ย
ครับ ก็ได้ปีฟ้าพี่
ปีกว่าแล้วแล้ว
ครับงัวก็รุ่นนกขมิ้น
ก็ขายรุ่นเราเราซ้อมไปแล้วใช่ไหม
ซ้อมไปแล้วครับ
ซ้อมไปแล้วอืมไปไปไปขายไปเป็นบาทไหน
ครับ บ้านนอกครับพี่
ดอกเหมือนกัน
ครับ
เออ โอ้
มีหลายตัวพี่เว้ย
เหรอ
ผมก็
เยอะ
<laughs> เยอะอะไรไม่ถูก
อืม อืม โอ้ปีหนึ่งปีหนึ่งขายไปกี่ตัวโบราณ
โอ้ออกไม่ทันเลยพี่เว้ยออกไม่ทันเลยครับลูกงัวไปพี่ตัว
เหรอ มีมีมีคนจองไหมไงว่างี้ดีกว่า
มีมาประจำเลยครับ
เหรอ เหรอ
ออกไม่ทันเลยครับ
คนกลางเอาไปมั่งครับ
บางทีเราไม่อยากจะให้บางทีผมไปเลี้ยงงัวไอ้ไก่เงี้ย
อืม
แม่มันร้องกูจะวิ่งข้ามถนนหนทางมันอันตรายพี่ร้องหาลูกมันเงี้ยเลี้ยงไถเขานะ
อ๋อ อืม อืม
เรากลัวอย่างเงี้ยเราไม่ได้ปันให้บางทีพวกไอ้เขืองเราเปล่าไม่รู้บอกว่าขายไม่ได้จริงพ่อไม่อยากให้ขายให้กลัวเป็นแบบร้องหาลูกต้องวิ่งไปวิ่งมาเงี้ย
อืม คือ มันก็จะแต่เดี๋ยวรถชนอีกเราก็เลยรอรอให้มันโตเรามาซ้อมก่อนอย่างเงี้ยจึงจะขายอย่างเงี้ยจะง่ายกว่าอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ ก็เมื่อเดี๋ยวพวกบางการก็ถือไปคู่
อืมลูกแอร์ใช่ไหม
ยังไม่อดนมลูกก็เอ๋
อืมเขามาจับขึ้นรถไปเลยอะ
ครับ ครับสองตัวคู่
เลอ อู้ถือว่าเราเราเรา
ออกไม่ทันนะพี่
เราตาสังวานนี่ ใช้ได้เนาะเหล่าบ้านๆน่ะเออเหล่าบ้านๆ เออกลายเป็นเหล่าวัวลานดีไปเลยอะ โอ้ออกไปออกออกไป ปีหนึ่งออกประมาณกี่ตัวปีหนึ่ง
โหวัว ไหวตัวพี่นะ
เป็นประมาณประมาณประมาณเท่าไหร่
แม่งัวเป็นร้อย ตายมั่งอะไรมั่งเราไม่นับตายพี่นะ
ไม่ไม่ไม่พูดถึงที่เราขายออกไปอะ
ขายไปก็ปีปีก็ก็สิบตัวพี่นะสิบตัวครับ
ขายออกไปข้างนอกโบราณนะ ทั้ง ทั้งลูกกับแอร์และมูเนี่ยเป็นเป็นสิบใช่ไหม
ครับตัวเมียผมเก็บไว้ไม่ค่อย
เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
ไม่ค่อยขายให้ขายตัวเมียนะ
ขายแต่
ผมเก็บไว้ขายตัวผู้เพราะว่าเราไม่อยากให้เราเราไปไกล
ขายแต่ตัวผู้ที่เป็นโบราณอ่ะ อืม
ครับ เราเอาขายตัวผู้อย่างเดียวได้ละ
อืมเป็นสิบ
ได้ราคาเราขายเราซ้อมขายอะไรเงี้ยบางทีผมเพาะหัวขายซ้อมขายพี่
อื ม ส่วนส่วนใหญ่ขายลูกแอร์หรือขายซ้อมขายที่พูดเมื่อกี้นะ
ซ้อมขายบ้างลูกก็แอบ้างพี่
แล้วแต่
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 แล้วแต่ใช่ไหมอื
ครับ
ม อืมอืมโอ้เนาะขายเป็นสิบอะ
ครับ
ก็ตามที่เราสืบสืบดูก็ดีส่วนใหญ่เป็นบ่าไหนตามที่ชุดชุดที่
ลง
แบบบาลองกับบานอกสองบาเนี่ยเนาะ
นอก ครับ เพราะขานผมไม่ค่อยชอบเพราะงัวขานมันไม่นั่นผมชอบหลองงัวนะชอบหลองชอบนอกครับสามก็ไม่ชอบครับ
อืม อืม สองนอกสองอย่างสองสองบานี่ว่าเนี่ยสองบาเนี่ย
เพราะมันพวกพวกนี้ถ้าว่าดีมันได้ราคาป่ะ
อืมถ้าได้ดีมันก็คือทำให้เราเรา
สอบนอก
พูดง่ายมีผลงานอ่ะ
ครับ ครับ
มีผลงานให้เราเราคนรู้จักอ่ะ
ครับ
อืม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 โอ้เนาะ โอ้ ไอ้ด่างสังวานพูดถึงเมื่อกี้ท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็พูดถึงด่างสังวานตอนแรกๆ ก็ แม่ของด่างสังวาน ยังอยู่ไหมหรือว่าญาติพี่น้องเขา
เราอยู่
เราอยู่แต่แต่แม่ตายไปแล้วเนาะมันนานแล้วเนาะมันนานเนาะ
เราอยู่แต่แม่เขาโอ้โหแม่มัน <laughs> โอ้โหหลายปีแล้วพี่ครับเราก็ยังอยู่ที่พุ่งผมเลย
นานแล้วหลายปีเนาะแต่แต่ ลูกหลานเขาอยู่อ่ะ
อยู่ครับอยู่
อื ม
ขุดหลุมฝังไม่ไข่ให้นั่นเลยเพราะเขาตามเป็นคนรักหัว
เลอ อืมอืม
ขุดหลุมฝังข้างคอกนั่นแหละ
อืมอืมอืมแม่แม่ของไอ้ด่างสังวานเขาให้ลูกมาเยอะไหม
ก็เยอะ
ให้ลูกให้ให้ลูกคนละ
ให้แม่ผมมาแม่ผมคนโตไง
เลอ
ครับ
แบ่งเราว่าคนตัวตัว
คนละตัวตัวตัว
อ๋อคนละตัวคนละตัวอะไร
ก็เลยเลี้ยงต้อยหมาอย่างเงี้ย
แบ่งแบ่งญาติญาติกันไปเนี่ย
เราเนี่ยให้ตัวตัว
พี่น้องมีสี่คนก็ให้คนละตัวไปแม่ผมก็เลี้ยง
อืม อืมตัวเมียอ่ะตัวเมีย
แม่ผมไม่ค่อยขายหัวแม่ผมรักหัว
อืม
ไอ้ก็เลี้ยงเลือดต้อยต้อยหมาเป็นฝูงเป็นฝูงเนี่ยแม่ผมเนี่ย
อืมจนว่าจนจนจนมาเป็นทุกวันเนี้ย
พ่อผมก็ ปูให้มาก็เลี้ยงรวมกัน
อืม
เยอะทุกวันนี้ก็ผมก็สืบทายาทมาจากพ่อกับแม่แหละ
เออเนาะ
เลี้ยงหัวมา ครับ
จากที่ว่าตาให้ก็กลายมาเป็นขยายมาเป็นใหญ่ตรงเนี้ย
ครับ
แล้วแล้วญาติคนอื่นที่ให้ไปเขาเขายังเป็นโบราณอยู่ไหมที่ว่าแบ่งให้
เป็นครับหนาผมนี่
เลอ
น้าชายผมอยู่บ้านนอกเหมือนกัน
ดีไหม ทางทางญาติญาติเป็นไหมที่ว่าโบราณน่ะดีไหมพอๆกันเลยใช่ไหม
เขาก็เล่นหัวแต่พักนี้เขาไม่ค่อยได้เล่นเขา
อืม อืม
ยุ่งกันเนี่ย
ก็คือผลงานดีเหมือนกันนั่นเถอะ
เขาดังกันช่วยเหมือนกัน
อืมจากเราเดียวกันจากต้นเราของด่างทั้งวานเนี่ย
ครับ
อืมดีเหมือนกันนั่นเถอะ
ครับเขาก็เยอะอยู่เป็น้ร้อยแหละ
โอ เลอโอ้ก็หมายว่าแตกเขาไปเยอะเนาะที่ว่าญาติ
ครับพอผม
อืม
ไล่เรียกกับผมเป็นร้อยเหมือนกัน
เป็นร้อยยุ่งกันใช่ไหม
ครับ
อู้เราดั้งเดิมหมดเดียวกันเลยเนี่ย
แต่สมมติเอาจะขาดแบบยกไปเลยยกชุดไปเลยตัวผู้อย่างเงี้ย
อืม
ค่ายยกค่ายได้ตัว
ไม่ได้ไม่ได้
เลอ
นั่น
โอ้เนาะ ก็หมายว่าด่างทั้งวานเนี่ยออกไปให้ญาติญาติที่ว่าพ่อทางตาแบ่งให้
ก็ตาก็ให้มาก็แล้วแต่ครับ
แบ่งให้ลูกคนละตัวคนละตัวเนี่ยก็กลายเป็นเหล่าโบราณทั้งหมดเลยอ่ะ
แล้ว
เออจากแม่เดียวไปเลยอ่ะโอ้
แต่แม่ผมไม่ค่อยได้ขายเขาขายงัวยากเขาเลี้ยงต่อยต่อยมาก็เป็นฝูงเยอะอย่างเงี้ยแต่พ่อมันก็มีงัวปูให้มาก็ผสมผสานก็
อื ม อืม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  อืม
ทุกวันนี้ก็
วัวเออเนาะ
ต่างคนต่างชอบบัว
เออเนาะ
ง่ายๆครับ
ก็เลยอยู่ยาวกันเป็นร้อยเลยทุกวันเนี่ย
ครับ <laughs>
ก็คือเริ่มต้นจากกี่ตัวเริ่มต้นจากกี่ตัว ลุงลุงลุงกี่ตัว
ต้นเลย
ที่ที่ว่ามาแรกๆเลยมากี่ตัว
โอ้ยต้นมีสี่ห้าตัวเลย
สี่ห้าตัวใช่ไหมก็มีเหล่าทั้งด่างทั้งวานตัวหนึ่ง
มาตัวนึงก็ซื้อไปซื้อไอ้เส้นตัวที่แม่เราหนึ่ง
ตัวนั้น อืม
หรือมาละยาวหนึ่งที่มาเพิ่มมา
อืม
ซื้อให้ลูกซื้อเมียไม่ทราบสองตัว
อืม
นู่นเหรอเรื่องนี้
อืม มีแค่นั้นเองวันนั้นก็เป็นเหล่าดั้งเดิมหมดเลยอ๋อก็มาก็อ๋อก็ มันกลายมากลายเป็นเหล่าที่นี่หมดแล้วตอนเนี้ย
ครับ
ก็ประมาณตัวเดียวก็ มันมันเป็นเหล่าโบราณไม่ตัวเดียวอะไม่ใช่ใช่ไหมหรือว่าเราทั่วไป
มันก็ถ้าลูก
วัวทั่วไป
ลูกออกมาแบบก็ตัวตัวตัวเมียพี่นะมันก็นั่นน่ะมันก็
อืม มันก็วิ่งอ่ะเพื่อนไง
ครับ
อืม อืมหลักๆก็คือเหล่าด่างสังวานนะเนาะเหล่าด่างสังวานที่ว่าแพร่ขยายจนเป็นเหล่าทุกวันเนี้ย
ครับ
เออเออเนาะ โอ้ไม่น่าเชื่อว่า
ลูกตัวเมียแล้วเราไม่ได้ขายมันก็สืบทอดมันก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยอะพี่
มันก็จะสืบทอดกันไปเรื่อยอ่ะ อืมอืมอืมก็จนได้ทุกวันเนี่ยก็เริ่มต้นจากตัวสองตัวแต่ห้าตัวอย่างที่ที่ที่คุณลุงบอกเมื่อกี้ อืมอืมอืม
เรื่อยๆเรื่อยมาเรื่อยมามาฝากเขาแล้วฝากเขาบ้าง
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
เดี๋ยวเขาตามอ่ะ
เออ
ตามเขาก็ตามนะ
ครับครับ
โอ้ตามคนตายแล้วก็แยกกันมา
อืมขายขายทุกวันนี้ขายตัวละกี่บาทลูกแอร์ลูกแอร์นะลูกแอร์ก่อน
หมื่นบาทพี่
อืม
ประมาณไม่หมื่นห้าเนาะ
ครับผม
อ่า
ประมาณหมื่นห้าสตาร์ทที่หมื่นห้าเนาะ
ครับผม ครับ
อืม
อย่างนี้ไม่ไม่ได้แล้ว
นี่
อืม
เดี๋ยวมันกะตก
หัวถูกหน่อย
ถ้าวัววัววัวซ้อมนี่เท่าไหร่วัวซ้อม
หมดสอมผมก็ขายอยู่สามสิบสามหมื่นบ้าง
ขาย สามหมื่นสี่หมื่นประมาณสอง
สองหมื่นห้าหมื่นหมื่น
สองหมื่นห้าสามหมื่นประมาณนี้เนาะ
ห้าสามหมื่น
ประมาณนี้เนาะ
ครับครับผมเพราะซ้อมขายมันได้ดีฟ้าเพราะหัวมัน
อืม อืม
มีเวเห็นเนี่ยพวกพวก
ซ้อมขายมันมัน
มัน
พวก
เห็น
เห็นแล้วมัน
เห็นแล้ว
เขาเห็นไงครับ
เห็นแล้วมัน
ครับ
อืม
เห็นถ้าเขาชอบผมก็ซื้อ
เออใช่ใช่ใช่
ผมก็ใส่เงี้ยพี่เพราะผมคนเลี้ยงหัวฝูงอะมันต้อง
อืม ก็อย่างนี้เนาะ
ซ้อมหัวขายอย่างนี้
จะซ้อมวัวขายอย่างเดียวนะ
ครับ
เพราะว่าคนซื้อไปเขาจะมั่นใจว่าวัวเราเราซ้อมแล้วมันวิ่งแน่ๆถ้าซื้อลูกแอร์แล้วก็ไปเสี่ยงเขาเนาะ
ครับ เสี่ยงเอา
คนซื้อก็ไปเสี่ยงเอาอะ
เสี่ยง
เลี่ยงเอาไม่
เนี่ยเพราะอย่างที่
ว่า
อย่างงัวไปซ้อมขายมันได้ละมันได้ดีฟ้า
บอกเมื่อกี้ อืมมัน
ผมว่ามัน
มันชัวร์กว่าเนาะ
ชัวร์ฟ้า
คนซื้อก็มั่นใจอ่ะ
ยิ่ง
มั่นใจเขาเห็นด้วย
ยิ่งวัวนอกนะพี่นะวัวนอกเขาวิ่งดีๆนะโอ้โหยังวิ่งดีๆนะนั่นเลยพวกมาซื้ออยู่แล้ว
อืม แป๊บเดียวเนาะ
ครับเดี๋ยว
รู้กันนะ
ถูกสามทีคนลุยๆเขาชนะชนะเขานะเดี๋ยวปั๊บเลยพวกหมา
อื มอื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 ม
ซ้อม
เอาแก่นห้ามาเลยที่เนี่ยครับอ่ะ
เลอ
แบบพึ่งโพงเนี่ย
เลอ
ให้แค่
อืม
ทับไทยก็
แก่นนะ
เลอ
ให้แสนห้า
ทัพไทยเนี่ยทุกวันนี้นะเขา
อยู่เนี่ย
อยู่ภาพเป็นทอง
เขาให้แล้วเขาให้แล้วใช่ไหมแสนทัพไทยนี่นะ
ให้แล้ว ครับ
เลอ
แต่เจ้าของยังไม่ขายเนี่ยราคายังไม่ตรงกันด้วย
อืม วัวสองปีกว่าเนี่ยกำลังรุ่นเล็กเนี่ย
ครับรุ่นในนกขมิ้นเนี่ยครับ
เอาคือมันไม่ตก
เข้านกขมิ้นเลยอะ
กลาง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 
ครับ
เออ
วางกลางได้ส่งส่ง
วัววัววัวกำลังจะเป็นไว้จะเป็นกลางก็ไม่ได้
น้องเพิ่งจะคลอด
มาเล็กก็โตเขาอ่ะ
น้องเพิ่งจะคลอดเลยพี่นะน้องเพิ่งจะออกตัวเมีย
เออ
แม่มันอยู่เนี่ย
แม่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 ให้ลูกกี่ตัวไอ้ทัพทัพไทยเนี่ย
โอ้โห
ทัพไทยให้ลูกกี่ตัว
ไม่สิบป่าไปแล้วพี่นะ
ตัวตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัว
ผม ผมก็จำไม่ได้พี่นะแต่ก็สิบป่าเนี่ยเชื่อพี่ลองไปดูดิงีบแล้วเขานะ
เขาแบ
เขาแก่แล้วเนาะเขาแก่แล้ว
ผมก็คิดว่ามันจะหมดลูกแล้วแล้วก็ไอ้เอ๊ะเนี่ยที่ซื้อไอ้เจ้าของทัพไทยจะขอซื้อแม่ไปคนนี้พ่อไม่ขายเอาไว้ก่อนเอาไว้
อืมอืม
มันหลงหลงลูกมาตวงต้องมีอาชีพ
เลอ เลอ
ครับ
ก็กลายเป็นเป็นต่อ อืมก็แต่พูดถึงตัวเมียเขาก็น่าจะมีเยอะอยู่มั้งแม่ของทัพไทยเนี่ย
เยอะอยู่ครับ
เยอะอยู่ตัวตัวผู้มีวันเดียวจะจำได้ไหม
ตัวผู้ก็ผมก็จำมันก็มีหลายตัวพี่จำไม่ค่อยได้แล้วนะ
เฮ้ย ออกไปเป็นขายออกหมดเป็นโบราณหมดเลย
ครับ
มันก็คุณเดียว
ก็ขายทั้งชายไปตวงอยู่คูบัว
เนี่ยคุณเดียวเยอะ
แล้วก
อืม็อืม
เอ๊ะเนี่ย
ครับครับอืม
ที่จำได้ครับ
ครับครับครับ อืมประมาณสองสองสามตัวเนาะตัวผู้ได้ไหม
ครับ
ประมาณนี้เนาะ ได้เนาะสองตัวนั้นก็เป็นตัวเมียเนาะ
ได้ แต่ แต่สามารถตัวเมียเยอะ
ตัวเมียเยอะเนาะ ทับไทยตัวที่เท่าไหร่
ทับถ่ายนี่ตัวที่ตัวตัวนี้ก็น่าจะ
ก่อนก่อนสุดท้ายแล้วใช่ไหมก่อน
สิบ สิบ ตัวที่
สายเก้าสาย
ก่อนสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ตัวแล้ว
ก่อนก่อนที่
ที่สิบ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 เอ็ดนี่หรือมั้ง
อื
ไม่ไง
ม พี่พี่ตัวตัวตัวนี้อยู่ว่ะหรือว่าพี่ก่อนมีก่อนอีกตัวนี้อีก
ครับพี่พี่พี่นี่
อืม พี่ตัวตัวเล็กตัวนี้ที่อยู่
ครับพี่ตัวเล็ก
พี่ที่เป็นพี่ตัวเล็กเนี่ยเนาะตัวตัวล่าสุดเนี่ย
แต่ไอ้ไอ้นกขมิ้นนะพี่ไอ้ทับไถอยู่คูบัวนะ
อืม
พี่ไอ้ทับไถ
ต่อกันเลยใช่ไหม
ครับ
อืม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 ก็บอกเออใช่ก็ประมาณทับไทยเอ๊ะทับไทยก็ประมาณสองขวบกับสามขวบเนาะนกกระบินก็ประมาณห้าขวบเออไล่กัน
นกขมิ้นหัวใหญ่แล้ว
ต่อต่อกันเลยต่อกันเลยเนาะ
หัว หัวใหญ่แล้วใหญ่
ต่อกันเลยหัวปีท้ายปีอืมประมาณนั้นนะก็ก็ถูกแล้ว
นกขมิ้นก็น่าจะห้าหกปีแล้ว
อืมรุ่นใหญ่ไปแล้วเนาะขายไปรุ่นใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วอืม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 ก็ทับไทยเนาะที่ดังๆอะเนาะ
ครับ แม่ยังลงเรือลูกมาตัวแม่นะเป็นตัวผู้นั้นเป็นตัวเมียฉิบ
เออเนาะ อืมอืม นอกไอ้ทับไทยไอ้แสบ ไอ้โพพวกนี้เนาะที่ว่าที่พูดมาเมื่อกี้ก็ได้ พวกนี้ก็แม่เขาก็อยู่ในฝูงหมดเลยนะพวกนี้เนาะ
ครับแม่แม่ไอ้ทับไถอยู่ในคอกครับ
เออแล้วแล้วไอ้แสบกับไอ้โพนะ อยู่ในฝูงอยู่ในฝูงไม่ง่าย
อยู่ ครับ
อยู่ในฝูงอะเนาะ อืมอืม ที่เราจำได้ก็ประมาณนี้เนาะที่ว่าวัวที่เราออกไป
ครับผม
อืมตรงนั้นก็อาจจะไม่ได้ตามมั่งอะไรมั่งอืมแต่
ครับ
ลูกที่ออกจากคอกนี้ก็เอาไปเป็นวัวลานส่วนใหญ่ก็ใช้ได้นะดีทุกตัวเนาะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ครับผม
น้อยตัวครับที่ไม่ดีน้อยตัว
อย่าง อืมอืม
พวกมาตามอยู่เรื่อยนะบางทีแล้วมันจะขายให้เราคือว่ามัน
อืม
แม่มันร้องหาลูกมันข้ามถนนหนทางมันมันนั่นมัน
เอออย่างที่บอก เราจากอยาก
นั่นไงถ้าอดนมไปแล้วโอเค
อืมมันยังยังกินนมอยู่ก็ยังไม่อยากขายพูดง่ายเนาะ
เนี่ย ครับ ครับ
อืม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  เอาพูดพูดถึงแม่เหล่าวัวลานเป็นเหล่าดั้งเดิม มาถึงพูดมาถึงพ่อมั้งพ่อพ่อพันธุ์ที่เอามาเป็นเอามาทับวัวลานของเหล่าเราเนี่ย แม่เหล่าของเราเนี่ย พ่อพันธุ์เนี่ยมีกี่ตัวละ
พ่อพันธุ์มีตัวเดียวนะทุกวันนี้นะ
ตั้งแต่ เอ่อตัวนี้มีตัวเดียวก่อนหน้านั้นน่ะมาจากไหนมั่ง
มีตัวเดียวครับ ก่อนนั้นนั้นก็มี
มาจากไหนมั่ง
มีมาจากเมืองกาญก็มี
อืม
มาทางไอ้อะไรเพราะ
ก็ลาดนี่
ไอ้เขา บ้านแหลมไอ้ชัยเมืองชัยชื่ออะไรไอ้ตอนหลามนางสอนหลาม
โมดาสลามเนี่ยเหรอ
เจ้าของชื่อ
เราเราเรา
เจ้าไอ้หัวชื่อไอ้สอนหลามแต่
อ๋อดัวซื้อซื้อสอนราม
พ่อซื้อตอนชัยมาไหมล่ะพ่อ
ไม่ใช่มา
ชัยชัยคนไอ้บ้านแหลม
อ๋อบ้านแหลมซื้อมาจากบ้านแหลมอ่ะพูดง่ายอ่าซื้อจากบ้านแหลม
บ้านแหลมครับ ท่าแรงท่าแรง
ท่าแหลงใช่ไหม
ท่าแรงครับ
ซื้อมาจากท่าแหลง
ท่าแรงไอ้ท่าแรงบ้านแหลม
อืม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 ตัวหนึ่ง
เนี่ย พอผมเนี่ยสามปีจะเปลี่ยนพ่อแล้ว
อืมอืมก็เปลี่ยนเมื่อกี่ชุดละพอพัน
พอเปลี่ยนมา
จนถึงปัจจุบันเนี้ย
ก็หลายตัวแล้วผมเนี่ย
เป็น
หลายชุดแล้ว
น้อง
เป็นสิบสิบ
ถึงเจ็ดแปดถึงเจ็ดเป็นสิบเลยใช่ไหม
เป็นสิบแล้วเป็นสิบแล้ว
เป็นสิบเป็นพ่อพันธุ์หมดเลยพ่อพันธุ์โบราณหมดเลยพวกไง
ครับ ครับ
เรียน
เพราะว่า
อืม
พ่อมาเนี่ยเราลูกเกิดของเราเนี่ย
เนี่ยดูไปนะดูนะดูเราเราบ้านเนี่ยพ่อมันนะ
อืมอืม
แต่เราก็จะทับผมแม่แบบนี้
อื
เนี่ยนะ
ม
เนี่ยนะไปดู
ครับครับ
ก็เรามาแล้วเนี่ยพันวัน
ผมมันเลือดมันจะชิดถ้าว่า
อืม
เราเดียวกันเลือดมันจะชิดทับน้องทับแม่มันเนี่ย
อืม ก็ก็หมายความว่าลูก ลูกตัวผู้ที่ออกจากเหล่าเราเนี่ยเราไม่ได้เอามาทับไปเป็นพ่อพันธุ์เลยไม่เอาเลย
ครับไม่เอาเลย
ไม่เอาเลยใช่ไหม
ครับ
พูดมาเขาคนนู้นมาเขาเอ๊ะไปก่อนแล้วไหนที่ที่ใครไปอ่ะ
อืม
อืมเขาจะงุ้มอ่ะ
อื
ไอ้หลานเขาจะงุ้ม
ม
หลันถึงหลันจะงุม
เดือนนะ
อืม
คือว่าก็สามหมื่นนะแม่ลูกอ่ะ
เหรออืม
ลูกเรานะ เอาเพาะลูกไว้
อืม
ยังก็พวกเก้งอะพี่
ผู้ไปเก๊
เหมือนเก้งแดงแป๊ดรูหู
เหรอ เหรอ
ผมขายต่อให้หนุ่ยไปหนุ่ยพวกผมน่ะสมองว่าดึงเอางัวอะไรขายให้กูนะโอ้ฟิตมันไหลเลย
เหรอ
<laughs> มึงจะไปรู้มึงจะอยู่มึงฟิตไม่เหลือ
อืมอืม อืม อยู่ที่นี่ไม่ขวิดไปอยู่กับเขาไปดูขวิดนะดูเปลี่ยนเจ้า
ครับ ตอนนั้นมีสองพ่อ
อืม
ไปสองพ่อเลยทีนี้เหลือพ่อเดียว
อืม
นั่นแดงแป๊ดโอ้โหหูตาพองเลยพี่เอ้ย
อืม แล้วแล้วพ่อปัจจุบันนี่ได้มาจากไหน
เราดู
เหล้าเดิมตอนนี้เหล้าเดิม
เราเดิมๆเลยใช่ไหมมันห่างกันแล้วเนาะมันห่างแล้ว
ครับ ห่างนะ
มันห่างมันเริ่มห่างกันเยอะแล้วห่างกันเยอะก็เอากลับมาทับได้
ครับ รุ่นโลนรุ่นโลน
รุ่นโหลนแล้ว
ครับ
เออก็เลยมันห่างแล้วก็เอามาทับต่อได้ก็หมายว่า
ครับ นี่ผมก็จะหาเปลี่ยนแล้วครับจะหาเปลี่ยน
อืมกี่ปีแล้วเราเนี่ยไอ้แต่พ่อพันธุ์ตัวนี้ใช้มากี่ปีแล้ว
เพราะมันจะ
สามสี่ปี
สามสี่ปีแล้วพี่
ก็หมายว่าไอ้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 ทัพไทยเป็นใช่พ่อพ่อตัวปัจจุบันได้ไหม
นี่แหละพ่อมันพ่อทัพไทย
พ่อพ่อพ่อทัพไทยเลยใช่ไหมอ๋อ
ครับผม พ่อทัพไทย
อืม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 
เนี่ยพ่อทัพไทยเลยครับเนี่ย
อืมเป็นเหล่าหมายว่าพ่อทัพไทยเป็นเหล่าดั้งเดิมอ่ะพูดง่ายเนาะเหล่าดั้งเดิมที่เป็นรุ่นเหลนแล้วพูดง่ายที่มันห่างกันแล้ว
ครับผม ครับ ครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อแล้วแล้วนกขมิ้นไอ้ตัว นกขมิ้นกับตัวไอ้ตัวหนึ่งชื่ออะไรนะ
โพโพน้อยครับ
ตัวน้อยเนี่ยเป็น เป็นเป็นพ่อมันนี่เป็นเป็นเป็น
พ่อพ่อนี่
พ่อปัจจุบันนี้ใช่ไหม
พ่อนี่ครับ
ปัจจุบันนี้นะ
ครับ
ตัวตัวพ่อปัจจุบันนี่มีมีชื่อไหม
รถถังครับ
รถถังใช่ไหม
ครับ
อืมเป็นรถถังไอ้รถถังนะเหล่าดั้งเป็นเหล่าดั้งเดิมนะรุ่นเหลนนะเว้ยรุ่นเหลนรุ่นโหลนอ่ะ
รถถัง ครับผมครับ
อืมรุ่นเหลนรุ่นห่างกันห่างกันหมดแล้ว อืมก็หมายความว่าก็ดีเหมือนกันจะหาตัวใหม่อีกใช่ไหมตัวใหม่จะเอาข้างนอกมาหรือจะเอาข้างใน
ผมว่าจะจะถ้าดูก็ผมก็หาที่ด่างๆคือ
ข้างนอกใช่ไหม ข้างนอกใช่ไหม
ด่างๆไปดูด่างด
อืม
ด่างดำ
ำด่างดำ
อืมเปลี่ยน
ครับนี่มัน
ก็หมายว่าไอ้รุ่นเหลนนี่เป็นสีนี้ใช่ไหมพ่อพ่อ
ส่วนมากสีแดง
พ่อมสีแดง
สีแดงหมดเลยใช่ไหม
ครับส่วนมากสีแดงเยอะ
แดงข้ากำไหล
เลอ
ข้ากำไหลห่างดอกหน้าโผหน่อยโผเล็ก
เลอ ขากำไรก็ดีนะขากำไรนะหน้าหน้าโพนี้ด้วยนะ
ครับ ไอ้โผน้อยมันเลย
อ๋อเหมือนในโพตรงนั้นใช่ไหม
ได้โผน้อยมันโผเต็มไอ้รถถังนี่โผโผ
อืม โหนิดเดียว
โผโผโผน้อยโผนิดเดียว
อืม ขากำไรไหม
ขากำไรครับกำไรสี่ขาเลย
ขากำไร โอ้ดิ
ห่างดอก
อืมอืม
ครับก็ให้ลูกวิ่งนะพี่เนอะ
เออ
ครับหลายตัวแล้ว
อืมก็ไอ้ทัพไทยก็ถือว่าใช้ได้แล้ว
ครับ
เออถือว่ามีเป็นผลงานของมันอ่ะ
ไอ้ทับไทยพ่อรถไอ้รถถังกับพ่อทับไทย
อืมก็หมายว่าไอ้ไอ้รถถังเนี่ยให้ที่ให้ลูกที่มีชื่อก็ไอ้ทัพไทยอ่ะกับไอ้ไอ้นกขมิ้นสองตัวเนาะ
ครับนกขมิ้น ครับอีกอีกหลายตัวพี่ครับ
อีกหลายตัวใช่ไหมที่มีชื่อ
ครับ
โอ้เนาะ โอ้ใช้ได้ท่านผู้ชมท่านผู้ชม อืมเออดีดีเลยครับ อ่ะก็คงจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับเหล่าดั้งเดิมของเหล่า ตาสังวานนะด่างสังวานนะครับซึ่งเป็นต้นเหล่าเนาะ
ครับ
อ่าของอ่าทางปัจจุบันก็เป็น อ่าเสี่ยหนึ่งบ้านนอกนะครับ แล้วก็ทางคุณพ่อนะคุณพ่อชื่ออะไร ชื่อนนท์นะครับคุณพ่อนนท์อยู่ตรงโน้นนะครับก็มีเสียงแทรกเข้ามานิดนึงก็ไม่ได้มานั่งคุยตรงนี้เออก็เป็นให้ให้ให้แทรกเข้ามาหน่อยนึง นะครับ ก็ให้ข้อมูลไปนิดหนึ่งก็ได้ข้อมูลพอสมควรก็ถือว่าเป็นเหล่าดั้งเดิมของ ของเหล่าบ้านนอกนะครับ นะครับที่ ให้ลูกมีผลงานนะ แล้วก็ หลายตัวเหมือนกันนะที่ออกไปหลายตัวที่มีผลงาน
ครับไล่ตัวครับ
นะครับตอนนี้ปัจจุบันที่เราที่เราคุยกันตอนแรกว่าปัจจุบันมีแม่เหล่ารวมลูกของเอ็มลูกแอร์ได้ประมาณร้อยกว่าตัวเนาะ
ครับผม
ร้อยกว่าตัวเลี้ยงอยู่ตรงไหนนะ
ที่เขาครับเขาหลวง
ที่เขาเขา
หลวงครับ
เขาหลวง
หลวงเนาะ
ครับเขาลวก
ครับ
อืมเขาหลวงเขาหลวงใครใครเลี้ยงอ่ะ
ผมเลี้ยงครับ
เลี้ยงคนเดียวเหรอ
ใช่เลี้ยง
ครับ
เลี้ยงกับน้องชาย
เลี้ยงไว้เชื้อ
นี่เขาเลี้ยงอยู่บ้าน
อ๋อเลี้ยงวัวเชื้อแบ่งกัน
เขาไปโรงเรียนก็เสกเขาเขียวได้เขาหยุดก็ช่วยพ่อแม่เลี้ยงครับเขาเลี้ยงหมดที่บ้านผมเลี้ยงหัวเขาหลวง
อ๋อนี่เรียนเกษตรใช่ไหมอ๋อเรียนเกษตรเกษตรศาสตร์วะไอ้เรียนเกษตรสัตวศาสตร์วะ
ใช่ครับ
อ๋อเรียนสัตวศาสตร์เออเข้าพอดีเนาะเออก็เอาความรู้ที่เรียนมามามาดูเรื่องวัวเชื้อเอาเรื่องผสมพันธุ์ก็สบายมากนี่ก็เรียนมาได้โดยตรงนะ
ก็พอได้ครับ
เออเออมันได้แล้วมันเขามีวิชาเรียนอยู่ อืมก็ดีเลยก็ดีเลยผมว่าโอเคเลยละ นะครับเดี๋ยวจะให้ดูวัวลานตรงนี้ก่อนไอ้นกขมิ้นกับไอ้ลูกโพเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผมพอน้อยครับ
ที่เป็นเหล่าดั้งเดิมเป็นพ่อก็คือไอ้รถถังอะเนาะ
ครับ
นะเหล่าดั้งเดิมตัวนี้นะ นะครับเดี๋ยวให้ชมตัวนี้หลังจากชมตัวนี้เสร็จเดี๋ยวไปไปชมไปเหล่าวัวลานที่อยู่ตรงเชิงเขาเนาะ
ครับผม ครับ
ครับครับครับเดี๋ยวไปชมครับ